สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิว My Sushi กันค่ะ วันนี้วานจะให้น้องพัดรีวิวให้พวกเราดูกันนะคะ โอ้โหแค่แกะกล่องออกมาก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ อันนี้คือถาดทำซูชินะคะ อ่ะมาแกะดูกันว่ามีซูชิกี่สี สีดำน้องบอกว่าเป็นกลิ่นโคลาด้วยแหละ เริ่มจากทำข้าวปั้นกันก่อน จากนั้นก็ทำกุ้งค่ะ แกะออกมาแล้วดูซิจะสำเร็จไหม นี่ได้แล้วค่ะซูชิกุ้ง มาแล้วซูชิอะไรก็ไม่รู้แต่ขาดไปสกอน มาถึงคิวซูชิสีดำกันค่ะ เสร็จแล้วทำไปก็กินไปนะน้องพัด ได้แล้วค่ะซูชิโดยเชฟพัดวันนี้ เชฟพัดบอกเลยว่าซูชิอร่อยสุดๆใครสนใจไปหาซื้อมาลองนะคะ